สวัสดีเจ้าพี่น้อง ทักทายอยู่สวนอุ่นรัก วันนี้กะทิพามาตัดหญ้าเนาะ วันนี้มีแดด เราก็ต้องปลีกเวลามาพี่น้อง เพราะว่าแดดเยอรมันก็ไม่ใช่ว่าจะมีมาบ่อยเนาะ เพราะว่ามันเป็นช่วงฤดูหนาวแล้ว ฤดูใบไม้ร่วงเนาะ เนี่ย วันนี้กะทิก็มาเคลียร์ มาถอนดอกไม้ ตัดใบไปทำปุ๋ยหมักเนาะ แล้วก็ตัดหญ้า เพราะว่าเริ่มทยอยเอาออกเนาะ อันไหนที่มันเหี่ยว เพราะเดี๋ยวฝนมันก็จะตกติดต่อกัน เป็นระยะเวลายาวนานเนาะ เราก็จะไม่มีเวลามาทำ มันชื้นมันแฉะ เนี่ย วันนี้มีเวลา ก็เนี่ยแหละพี่น้อง ตัดเสร็จแล้วก็จะขุดเนาะ เนี่ย ขุดไอ้ เขาเรียกอะไร หน่อมันเอาไว้ มันเป็นเหมือนมันน่ะ หน่อมัน เดี๋ยวกะทิก็จะขุดให้ดูเนาะ เนี่ย ชื่อว่าต้นอะไรกะทิก็จำไม่ได้อีกแล้ว ต้องขอโทษหลายๆเนาะพี่น้อง เพราะว่าดอกไม้เยอรมันก็มีหลายชนิด นี่สะอาดมองๆเลย เดี๋ยวขุดเสร็จแล้วก็จะเอามาใส่กะละมังนี่เอาไว้เนาะ นี่ บรรยากาศก็คือทำความสะอาดแล้วก็ดูโล่งดีเนาะพี่น้อง ตัดหญ้าเอาไปทำปุ๋ยหมักเอาไว้ ดอกไม้สีม่วงงามจ้ะนี่ ดูงามเนาะ เป็นพุ่มใหญ่ เดี๋ยวไอ้พวกนี้ก็จะตัดออกเนาะนี่ ดอกสีเหลือง ก็เริ่มทยอยมาเคลียร์เนาะพี่น้องเนี่ย เคลียร์ในบ้านในนี่ เพราะว่าหนาวมาใบไม้ก็ร่วงยังไม่หมดเนาะ นี่ใบไม้ร่วงยังไม่หมด เดี๋ยวพาไปดูปุ๋ยหมัก บ้านก็ทำมันกระเบื้องมุงสังกะสีเสร็จแล้วเนาะ แต่ว่าเขายังไม่ได้มาเก็บอุปกรณ์นี่ ปุ๋ยหมักปีนี้หลายพี่น้อง มีสองฝั่งเลยเนี่ย ก็ที่เก็บไปตัดใบไม้ เพราะว่ามันเป็นใบหนาใบใหญ่ แต่ว่าใบมันจะเปื่อยดีเนาะ มันก็เหมาะสำหรับปุ๋ยหมัก ไป เดี๋ยวกะทิพาไปขุดหน่อดอกไม้ให้ดูเนาะ นี่ สะอาดทุกซอกทุกมุมพี่น้อง กะทิเก็บกวาดทำความสะอาด เพราะเดี๋ยวหิมะมาหรือหนาวมา ข้างในเต็นท์ก็เป็นพริกเนาะ ยังไม่ได้เก็บ ปล่อยให้นางดูเหตุการณ์ก่อนว่าเขาจะงอกมาอีกไหม ก็ปล่อยให้นางงอกมาก่อนเนาะ ไปพี่น้อง เดี๋ยวหามุมตั้งกล้องก่อนเนาะ หามุมตั้งกล้อง อยากให้เห็นทั่วกัน ดอกไม้ต้อง ยายเคยบอกอยู่นะ จำชื่อไม่ได้เนาะพี่น้อง หามุมตั้งกล้องก่อน เห็นไหม ดีก็ที่ลืมเอาอันขาตั้งกล้องมาเนาะ วันนี้ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมา ไม่คิดว่าจะได้ทำความสะอาดนานเนาะพี่น้อง เดี๋ยวก่อนเด้อ หาที่ตั้งก่อน โอเคไหมพี่น้องเห็นแหละเนาะ ไปเดี๋ยวกะทิพามาตัดใบไม้ต่อ ใส่ถุงมือก่อน ตัดเสร็จก็จะขุดเนาะพี่น้อง เนี่ย ตัดเอาใบมันดอกมัน เนี่ยเป็นปุ๋ยหมักอย่างดีเนาะพี่น้อง เนี่ยเพราะว่ามันเดี๋ยวจะเอาให้ดู เนี่ยต้นมันเป็นเหมือนหลอดเนาะเนี่ย เวลามันเปื่อยไปเนี่ยมันเปื่อยดีเนาะเนี่ย ตัดกะทิก็ตัดใบมันก็ใหญ่ๆคือมันนุ่มอ่ะ มันเปื่อยดีอ่ะเวลาเราตัดเราเอาไปหมกไว้เนาะ โอ้เสียดายไม่ได้บอกพี่น้องจำชื่อไม่ได้ เดี๋ยวจีถามยายเด้อเดี๋ยวจะลงใน เฟซบุ๊กแหละ เดี๋ยวจะลงในใต้ YouTube ว่ามันชื่อว่าอะไรเนาะ ตัดเลยพี่น้องตัดเราไปหมักไว้เป็นปุ๋ยอย่างดีเลยเด็กพี่น้อง มันเปื่อยดีเนาะพรุ่งนี้ก็ไม่ได้ว่าจะมีแดดดีเหมือนวันนี้เนาะวันนี้เรามีเวลาเราก็จัดการเลยเนาะพี่น้อง พูดถึงเรื่องเวลาก็ไม่ค่อยมีดอกแต่มันก็ต้องปลีกมาเนาะปลีกมาทำก่อนนะเพราะว่ามันมีแดดถ้ามันไม่มีแดดเราก็ทำไม่ได้เนาะเพราะว่ามันหนาวแรงขณะนี้กะทิก็หนาวกะทิก็ใส่หมวกเห็นไหมต้นเขาใหญ่ดอกเขาก็ใหญ่เนาะดอกเขางามทำเป็นปุ๋ยหมักอย่างดีปีหน้าก็ได้ใส่พริกใส่ผักเนาะพี่น้องเนาะขยันจนนะเดี๋ยวตัดก้อนนี่ให้ดูกะทิก็จะขุดให้ดูเนาะเนี่ยพี่น้องดอกเขางามเนาะแต่หนาวมาแล้วไงเราก็ต้องจัดการ กะทิเป็นภูมิแพ้กะทิไม่ประมาทเนาะ ถึงแดดออกกะทิก็อุณหภูมิหัวให้มันอุ่นเอาไว้ เพราะว่าโดนเย็นไม่ได้ โดนเย็นเราก็เชิงที่ไม่สบาย เรียบร้อย เดี๋ยวจะพามาขุดได้บัดนี้ ขุดดูหัว หัวมันก็ปีหน้าเราก็เอามาฝังลงดินมันก็จะงอกมาอีกเนาะ งอกเป็นดอกให้เราได้เก็บ เอาไปไหว้พระ อ่ะ พี่น้องพาขุดก่อน ขุดสับหัวหน่อย นี่ได้จอบบ้านเองมา สับหัวเรื่องละวะนี่ นี่เด้อพี่น้อง หัวมันเป็นอย่างนี้ เคาะดูก่อน โอ้ย สับหน่อ โอ้ย ลึกเนาะ ใหญ่นะพี่น้อง หัวใหญ่ โอ้ ได้แล้ว นี่เนาะ ไว้ปีหน้า เคาะ เคาะเอาดินออก ตากให้แห้ง ปีหน้าเองก็เอามาฝังอีก มันก็จะงอกมาอีกเนาะ ดูพี่น้อง เคาะ เคาะก่อน เคาะ เคาะตากแดดไว้ เนี่ย ปลูกปีหน้าได้เนาะพี่น้อง เห็นไหม หมดพลังคือกันเลยเนาะพี่น้องเอ้ย นี่เนาะ นี่ก็คือหัวที่เราจะไว้ปลูกปีหน้านะ ก็จะมีหลายหัวเลยเนาะ นั่นเป็นพุ่มเป็นต้น เดี๋ยวกะทิก็จะมาขุดออกนะ แล้วก็ตากแดดเอาไว้ นี่เนาะถ้ามันสดอย่างนี้มันก็ หนักไงเนี่ย ทยอยขุดไว้เนาะพี่น้อง อันนี้ก็จะเอาไปทำเป็นปุ๋ยหมัก สำหรับ คลิปนี้ก็เท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ มีความสุขกันหลายๆ คาที่ก็ขอตัวทำงานต่อก่อน บ๊ายบายสวัสดีค่ะ